สวัสดีครับ น้องๆชาว Roblox ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้พี่จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเซลนะในการ์ตูนนะเนาะในเรื่องดราก้อนบอลนะเนาะนี่เป็นเซลนะ อันนี้พี่อีโวไปแล้วขั้นหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นร่างสุดท้ายละเป็น SCR บวกบวกนะ SCR บวกบวกร่างสุดท้าย เดี๋ยวพี่ อีโวก่อนเลยเนาะ เฮ้ยลืมให้ดูของ Evo เลย แต่ว่าของ Evo หาไม่ยากนะ แค่ลง Legend Stage ของมันอะ แล้วก็ได้ตัวด้วยแล้วก็ได้ของครับโอ้ยเราได้แล้วนะเซล Perfect พี่รู้สึกว่าตัวค่อนข้างแบบ หล่อเท่เลยนะอ่ะดูใหม่ได้อ่ะยังไม่กดนี่ใช้ของไม่เยอะมีของใหม่แค่สองอันเองนี่มี มีเกตเหรอ แล้วก็มีเข็มขัด ลงแป๊บๆก็ได้แล้วเพราะว่าดาบมันจบง่ายมาก โอเคเราได้เซล Perfect มาแล้วนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่า passive หน้าตามันเป็นยังไง เซล Perfect เป็นธาตุเขียวนะ ธาตุเขียวแล้วก็ passive เหมือนเป็น passive ผสมเลยนะ เป็น อันนี้จะชนะธาตุถ้าชนะธาตุปกติมันจะตี damage คูณสองใช่ไหมแต่ว่าอันนี้กลายเป็น damage คูณสี่แทน แล้วก็มีโอกาส ติดคีอารมณ์เหมือนคีอะแต่มันมัน มันไม่น่าใช่คีป่ะแบบเนี้ย ทำให้ damage ได้คูณสาม buff ไม่ค่อยแปลกใหม่เท่าไหร่ แต่ว่ามี skill กดนะ โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกินกินตัวละครเหมือนกัน สุ่มสังเวยอ่ะ สุ่มสังเวยในวงอ่ะหนึ่งตัว แต่ว่าจะได้ ได้ base damage แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่า cooldown แค่ เก้าสิบเก้า วิ มันสามารถกินได้เรื่อยๆ ยิ่งกินยิ่งเก่ง แต่ว่ามันสุ่ม เห็นไหมดูดิ มันจะเพิ่มระยะ แล้วก็เพิ่ม เพิ่ม damage เหรอ หรือว่ามันสุ่มกินแล้วมันเพิ่มระยะเฉยๆ อ๋อ มันไม่ได้บอกเพิ่ม damage มันบอกระยะกับ อันนี้อ่านว่าอะไรอะ กาอินเหรอ กานิ แต่ต้องใช้เครื่องแปลช่วยหน่อย ไม่งั้นเราอาจจะไม่เข้าใจในส่วนตรงนี้ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสละหน่วยในทีมสุ่มในระยะโดย อ๋อ สุ่มในระยะ สุ่มในระยะแล้วก็เพิ่ม damage โอเค เพิ่ม damage แหละถูกละ แต่ว่าเพิ่มได้เรื่อยๆ ทุกๆ เก้าสิบ วิ อ่ะ นี่พี่ก็สุ่มมาประมาณนี้ ไม่ต้องไปสนเรื่อง buff เรื่องอะไรนะ ไปดู passive มันดีกว่านะว่า มันจะกินเยอะแค่ไหน งั้นพี่เอาตัวที่มันไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกเนาะ ไอตัวที่น่าจะ damage เยอะสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เนี่ยให้มันกินได้เรื่อยๆ ตั้งวางตั้งวางเลย ไปดู perfect cell กันดีกว่า ไปโหมด training เหมือนเดิม โอเคครับผมเราก็ขอเสกมอนก่อนเนาะ มาเลยเลือดเยอะๆ เลือดแล้วก็ speed ศูนย์อันนี้ไม่เอาตัวชนะธาตุมานะ เล่นแบบปกติ เพราะว่ายังไงมันก็ เราเอาตีไม่ตายอยู่แล้ว ปั๊บ รูปแบบการโจมตีแรกเป็น Circle เอ โอ อี เอ้ย พี่อ่านผิดขอโทษที เป็นฟู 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 ปึ้ม ปึ้ม เป็นการระเบิด โอเค เดี๋ยวเอาลองเอาตัวเลือดมีสัก หนึ่งล้าน ไม่ใช่สักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนพอ แล้วก็เอา speed ศูนย์จุดห้า แล้วก็เอาเป็นตัวที่ชนะธาตุด้วยก็คือต้องเป็นธาตุสีฟ้า เราดูว่า damage มันจะขึ้นต่างกันแค่ไหนเนาะ อันนี้จากปกติ โดนทีละแสนเนาะ ถ้าติดคูณสอง อันนี้แบบไม่ชนะธาตุตีธรรมดาหนึ่งหมื่นแต่ถ้าเกิด ติด ติด super power ก็ขึ้นเป็น แสนห้า เพราะว่ามันคูณสามเนาะ แต่ถ้าเกิดเราเอาตัวที่ชนะธาตุมาล่ะ สามแสนป่ะเมื่อกี้เอ้า เมื่อกี้พี่กดผิด พี่ไปกด up งั้นก็ต้องเพิ่มเลือดให้มันหน่อย สักห้าแสน หนึ่ง เอ็ม แล้วกัน หน่วยสิบร้อย อ่ะ โอเค เอาตัวชนะธาตุมา โอ้ ทีเดียวตายเลยนะ หนึ่ง เอ็ม สัก สิบ เอ็ม โอเค ไม่ตายได้เห็นอยู่ หนึ่ง เอ็ม อันนี้แบบตัวชนะธาตุ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม damage มีแค่หนึ่งแสน แต่ว่าตีตัวชนะธาตุขึ้น หนึ่ง เอ็ม อ่ะ ถ้าก็เกิดตีธรรมดาเข้าแค่ เข้าแค่สี่แสน แต่ถ้าเกิด ติดคูณสาม ติดคูณสี่เข้ามาก็คือแบบ damage สี่ เอ็ม เลยอะ ดูใหม่ ดูใหม่ ปึ๊บ ติดได้ เอ็ม สี่ จาก damage หนึ่ง หนึ่งแสน ถ้าติดคิขึ้นล้านสี่ โอเค เดี๋ยวลองอัพดูดีกว่านะว่ารูปแบบการโจมตีเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ต่อไปขั้นสี่จะเป็นลายแล้วนะ เปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีละ เป็นเส้นตรงละ อ๋อ ตีหลายฮิตด้วยนะ สองฮิตปะ แต่ทำไม skill มันดูมีหลายฮิตจัง โอ้ หลายฮิตอยู่ หลายฮิตอยู่ สี่ฮิต โอ้ หลายฮิต หลายฮิต แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วย อ่ะ ต่อไปดูท่าต่อไป ท่าต่อไปก็ โซล่า โซล่าบู บูบีมเหรอ พลังขึ้นเต่าเหรอ อันนี้ แต่ว่าได้ damage เยอะขึ้นนะ แถมตีเร็วขึ้นอีกหนึ่งวิด้วย ขั้นเจ็ดนะ ขึ้นเต่าปะ อ๋อเออโอเคถ้าเกิดพลังขึ้นเต่าเมื่อกี้ไม่เป็นสีฟ้านะ โอ้แรงอยู่นะสวยด้วย กี่ฮิต สี่ฮิต พี่ว่าน่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่น่ามีขั้นต่อไปแล้วปะ โอเคตันละ กี่ฮิตกี่กี่ขั้นนะเก้าเหรอ ลืมดูว่าไหม โอเคมีเก้าขั้น ตีหลายฮิตแต่ว่ามันไม่ได้ติดคีย์ทุกดอกมันมีสุ่มติดด้วยอ่ะโอเคงั้นเราลองมาเพิ่ม damage กันดีกว่า เอาเดนจิมาเดนจิมา stop หยุดการโจมตีเดี๋ยวนี้ อัพให้เยอะๆ ทำไมรอบนี้ damage น้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์คิดยากอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนตัวไหนมันคิดง่ายๆอ่ะอันนี้ตัวนี้ หนึ่ง เอ็ม เอาตัวนี้ละกัน หนึ่ง เอ็ม เราจะได้คิดว่าได้ทีละสามแสน โอเคลองดูจะเพิ่มสามแสนเลยว่าอันนี้ หนึ่งจุดเก้า เนาะ หนึ่งจุดหก ถ้าเกิดได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง เอ็ม ก็คือ สามแสน มันก็จะต้องเป็น หนึ่ง เอ็ม เก้า อ๋อมันมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดหรือไม่ติดด้วยมันไม่ใช่ว่าจะติดเลย มันสุ่มติดนะ มันไม่ใช่ว่าเรา เรากดปุ๊บแล้วมันติดเลย เร่งเวลาได้ไหมเนี่ย โอเคงั้นพี่เร่งเวลาให้ โอเค skill กดได้อีกครั้งแล้ว โอเคได้ละโอเคเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆด้วยนะ แล้วก็กดได้เรื่อยๆ แต่มันมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการกินตัวละครนะสังเวยอะ เซลล์ก็จะมีประมาณนี้แหละพี่ว่ามัน skill มันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ แต่อาจเอาไปเล่นด่านที่เป็นธาตุน้ำได้ต้องรอดูว่ามีด่านธาตุน้ำตัวไหนบ้างเนาะแบบด่านใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เป็นธาตุน้ำอ่ะ อาจจะไปเล่นได้ เน้นการกินอ่ะถ้าอยากให้ damage มันจะเยอะ อ่ะกินได้อีกแล้ว มันต้องมีเงินเยอะด้วยนะ กินเล่นไม่กินบ่อยๆก็ไม่ได้อ้าวไม่ติดอีกแล้ว โอเคครับผมเซลล์ ขอจบการรีวิวเซลล์เพียงเท่านี้นะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ที่รู้สึกว่า ตัวเท่เฉยๆแต่ว่า skill ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ แต่ว่าตัวละครสวยอะยอมรับเลย ตัวละครสวย แต่ว่า skill passive มัน ไม่รู้สิ ส่วนตัวนะ พี่ว่าอาจจะ สะสมก่อน สะสมไว้ก่อน ไปละ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า